อยากได้งานไม่ใช่เรื่องยาก เข้าเว็บ m two f job dot com ดีกว่า เริ่มต้นด้วยการสมัครสมาชิกก่อนนะครับ ไปที่สมัครสมาชิกทั่วไป กรอกรายละเอียดครบแล้ว กลับไปเช็คอีเมลเพื่อยืนยันการสมัครด้วยครับ เริ่มฝากเรซูเม่กันได้เลย เริ่มจากรายละเอียดส่วนตัว ประวัติการศึกษา และต่อด้วยประสบการณ์การทำงาน ขั้นตอนที่ สี่ ประเมินความสามารถของตัวเองครับผม อัปโหลดไฟล์เรซูเม่ต่อเลย ขั้นตอนสุดท้าย อัปโหลดไฟล์ผลงาน เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เพียง หก ขั้นตอนง่ายๆเท่านี้ ผมก็มีเรซูเม่ที่มีคุณภาพ ไปสร้างความน่าเชื่อถือของเรซูเม่ต่อเลยดีกว่า เท่านี้เรซูเม่ของผมก็มีความน่าเชื่อถือแล้ว ถ้าอย่างนั้นก็ไปเริ่มค้นหางานกันต่อเลยครับ มีให้เลือกตั้งหลายสาขาอาชีพเลยครับ ไปหางานที่ตรงกับผมเลยดีกว่า โอ้โห งานนี้ตรงกับผมตั้ง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แน่ เย่เย่ผมได้งานใหม่แล้ว ง่ายๆที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ทู เอฟ job ดอท คอม คลิกง่ายได้งาน